สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการออมเงินเพื่อเติบโตนะครับก็คือเรามักจะออมเงินเมื่อเราเหลือเงินครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจไปผิดนะครับเฮ้ยเราใช้จ่ายไปก่อนเราจ่ายค่าใช้จ่ายจ่ายบิลบัตรเครดิตจ่ายนู่นนี่นั่นก่อนเราเหลือเท่าไหร่เราค่อยเอามาเก็บนั่นเป็น mindset ที่ผิดครับหนึ่งในเคล็ดลับของ T. Harv Eker นะครับที่โอป้าเข้าไปเรียนที่สัมมนานะครับที่ Harv Eker นะครับบอกว่าโอเคเราจะต้องออมเงินก่อน แล้วเหลือจากอันออมเท่าไหร่เราค่อยเอาไปใช้จ่ายหมายความว่าวันนี้คุณจะต้องสร้างวินัยและหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เงินเยอะมากพอที่จะออมนะแล้วฉันก็ต้องใช้จ่ายค่าบัตรเครดิตจ่ายค่าบ้านต่างๆนานาวันนี้นะครับนิสัยสำคัญกว่าจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสัยทำไมถึงสำคัญกว่าจำนวนครับวันนี้ รากการเงินของคุณนะครับคุณสามารถสร้างมันได้พิมพ์เขียวของคุณคุณสามารถเปลี่ยนมันได้เพราะแต่ก่อนโอป้าก็เป็นคนอย่างนี้ครับโอป้าก็ไม่คิดมาก่อนเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ออมด้วยจำนวนเงินเยอะแต่เราสร้างนิสัยออมทุกๆวันมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่รู้ไหมครับโอป้าออมเงิน six jar ครั้งแรกที่เงินหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทพอโอป้าเริ่มเห็นเงินมันขยับขึ้นขยับขึ้นใช่ไหมครับโอป้าปรับจากยี่สิบบาทครับเป็นสี่สิบบาทนะครับแล้วก็เริ่มปรับจากสี่สิบบาทเป็นแปดสิบเป็นแบงค์ห้าสิบเงี้ยแล้วก็เป็นร้อยหนึ่งพอต่อมาแบบเฮ้ยเงินมันฟูเงินมันดูเยอะตามสัญชาตญาณนะครับของจิตนะครับมันยิ่งยิ่งมียิ่งได้โอเคไหมยิ่งมียิ่งได้ยิ่งขาดยิ่งเสียเพราะฉะนั้นเวลาที่จิตเรานะครับมันไปเรียนรู้ว่ายิ่งมียิ่งได้มันจะยิ่งแบบอยากเพิ่มปริมาณการออมการเก็บมากขึ้นเพราะฉะนั้นเงินออมของคุณควรจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยจากรายได้ที่คุณหามาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีการฉุกเฉินอีกต่อไปไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรนะครับเราเป็นผู้ควบคุมเศรษฐกิจของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนที่ชอบกฏแรงดึงดูดนะครับคุณก็ต้องใส่ mindset และกรอบ mindset นี้ไปเลยว่า เศรษฐกิจข้างนอกจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เศรษฐกิจของฉันดีมากๆยอดเยี่ยมมากๆลูกค้าเอาเงินมาให้ฉันสบายๆลูกค้าสั่งซื้อของฉันรัวๆๆๆเศรษฐกิจฉันดีมากมายฉันเป็นคนพรั่งพรูในเรื่องของการเงินการเงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นนะครับใส่โปรแกรมกับตัวเองอย่างนี้ได้เมื่อไหร่และสร้าง habit หรือนิสัยนะครับนิสัยสำคัญกว่าจำนวนมันไม่สำคัญว่าคุณออมเงินหรือหยอดเงินหรือโอนเงินให้ตัวเองเท่าไหร่แต่มันสำคัญว่าคุณได้ทำมันทุกๆวันหรือเปล่าและนิสัยเหล่านี้ล่ะที่มันจะทำให้คุณนะครับอยากงอกเงยอยากเติบโตขึ้นคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้นลองทำตามที่โอป้าบอกนะครับเพราะโอป้าก็ออมเงินจากหนึ่งบาท ห้าบาทสี่สิบบาทและเคล็ดลับของมันครับในการที่คุณจะออมเงินเพื่อเติบโตคุณไม่ต้องนับเงินในบัญชีถ้ากรณีที่คุณโอนหรือถ้าคุณหยอดเงินนะครับคุณไม่ต้องอนับเงินในกระปุกของคุณนะครับคือไม่ต้องนับเลยนะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมด หกสิบถึงเก้าสิบ วันอย่างน้อยโอเคไหมอย่างน้อยสุดคือ หกสิบถึงเก้าสิบ แค่นี้คุณไม่ต้องนับเพราะตอนนั้นโอป้าไม่ได้นับครับโอป้าก็หยอดหยอดหยอดพี่เชื่อไหมครับจากเหรียญที่มันเคยมีกลายเป็นแบงค์ครับแบงค์มันฟูขึ้นเรื่อยๆแล้วพอวันที่เราเปิดประมาณสักสามเดือนนะครับเราเห็นเงินปึกหนึ่งครับเราก็เลยเอาไปให้แม่เราและเนี่ยแหละครับคือความสุขของการออมที่แท้จริงเราจะเก็บเพื่อลงทุนกับตัวเองก็ได้นะครับเราจะเก็บเป็นขวัญถุงเราจะเอาให้คุณพ่อคุณแม่ของเราจะเอาไป ลงทุนให้กับตัวเอง เงินเนี้ยนะครับจะเป็นเงินที่บอกกับคุณว่า ยิ่งคุณนะครับสามารถบอกกับจักรวาลได้มากเท่าไหร่ว่าคุณสามารถจะดูแลเงินก้อนนี้ได้ เขาจะให้และให้มากกว่านี่เรื่องจริงนี่เป็น mindset นะครับ ยิ่งคุณนะครับแสดงความสามารถให้เห็นว่าคุณดูแลเงินก้อนนี้ได้เท่าไหร่ มันไม่เกี่ยวกับจำนวนเยอะครับ คุณดูแลเงินก้อนนี้ได้เท่าไหร่จักรวาลจะจัดสรรมาให้อีก เพราะคุณดูแลเงินเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาคุณมอบหมายงานให้กับคนทำงาน คุณจะมอบหมายให้กับคนที่ทำงานเป็น หรือทำงานไม่เป็น คุณก็ต้องไว้ใจคนทำงานเป็นถูกไหมครับ ถึงจะฝากผีฝากไข้ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะนำเงินนะครับให้กับคนสำเร็จดูแล เช่นเดียวกันคุณพ่อจักรวาลนะครับก็นำเงินให้กับคนที่พร้อม และก็ดูแลจัดการเงินดีนะครับ ใครเข้าใจในวันนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าเข้าใจนะครับ วันนี้โอปป้าอิสานฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วย เรามีช่องทาง ไอ จี ไอ จี ที วี TikTok นะครับ YouTube นะครับ และก็เพจ Facebook คุณสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในเรื่องของการออมเงินนะครับ สวัสดีครับ